เอาตลาดก็มีตำบักหุ่งติ
ไม่ตำเอาเองมีบ่อึด
เจ้าสิไปกินไสนี่
กินตลาด
ไปซะนำคนไป
ไป
โอ้นำไปกินตำบักหุ่งกัน โอ้ผลไม้สดๆเลยพุ่น มาข้อโลจักบาทครับเนี่ย มาข้อโลจักบาทเนี่ย
ข้อ35จ้า
เอออะไรมาข้อ
กันเองลดได้อยู่ด้วยค่ะ3 โล 100
3 โล 100เนาะ
จ้า
ข้อหวาน ตับไก่
เออตับไก่
ตับสดๆเลยตัวนี้ ไม่ค่าห้อนก็ไม่ค่าอายนี่คือจังได๋
ให้
โอ้
ให้
ตลาดตำบักหุ่งอ่ะ โอ้
มาไก่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไปลงน้ำลงให้สูง
เฮ้ยน้ำมากินตำบักหุ่งได้เนี่ย
ยินว่ากูเว้า
ฮะเอายามาส่งเจ้าเถอะ
สูงเนี่ยน้ำ
น้ำท่วมน้ำหาพี่น้องก็บ่เห็น
ไอ้ที่กูก็ไปว่าสมาให้หลายตัว
ให้ทำทาดมให้บ่ให้ยิ้มอยู่บ่
เอา ฮะ
อีหยัง
ให้ยิ้ม
เอามาแจกวะนี่
ได้ยินเสียงเขาบอกให้ยิ้มอยู่บ่
พอดี
แปลว่าหยัง
เอ้า
หัว
ให้ยิ้มอยู่บ่
แปลว่าหยังก็
ภาษาญ้อได้นี่บ่แม่นลาว
บ่
ให้ยิ้มอยู่บ่เขาว่า
ภาษาญ้อ
บ่
เอามาแจกวะเนี่ย
แม่นครับ ไม่
เพิ่น100ล่ะ
หาแนวกินแลง
ไอ้สายชวนเจ้ายาคุมเบิดอายุให้ควายอยู่บ่ค่อยคือบ่เป็นเลือด
อันนี้มีกบน้อยบ่นี่คือมีแต่เขียด
กบน้อยจ้า
ใส่กบน้อย
ว่าเพิ่นมาซื้อแนวกินกัน
เจ้าไปตัดออกเลยเด้ออันมันบ่ดีน่ะเด้อ
เนี่ย
อันงามๆเลยเด้อใส่
เย้มีต้มหน่อไม้บ่
โอ้ยบักกันนี่ก็ได้
ต้มหน่อไม้นี่บ่
เอาไปลงอันนี้บ่
คือบ่ต้มให้แหน่นี่น่ะสิไปกินกับป่นกบนี่
กบนั่นล่ะ
กบไปป่นละมื้อนี้ ผักตำลึงกินกับป่นกบ ผักก็หลายหลาย เอาอยู่ ซื้อผักกับป่น มีบักเขือคืนบ่ครับ โอ้ นี่ขายหยัง ตีนบ่เนี่ย
แม่น
ขายตีน
ตีนวัวนะคะ
ตีน อยู่บางหันขายตีน มันนี่ขายซีน โอ้โห
ซีนสวย
ซีนครับ ถึกๆเด้อร้านนี้ สดๆ กุ้งเต้นมีบ่ครับ มีกุ้งเต้นบ่ครับ
จะไม่พาเต้น
โอ้พี่จะไปขาเต้น ไว้ซื้อไปก้อยเต้นไหม
ไปเราจะเต้นได้ด้วย
เต้นเอาเองบ่
เต้นเอาเอง